สวัสดีครับ จุนครับ Weekend Detailer เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวแท่นล้างล้อกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอดูอยู่ สักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบตัวแท่นล้างล้อกัน นี่วันนี้ฉากหลังมีล้อหลายชุดเลย ค่อยๆแกะกันมาดูทีละชิ้นหนึ่งเลยนะครับ เพราะมีความรู้สึกว่าไอตัวแท่นเนี้ยประกอบไม่ไม่ง่าย ไม่ง่ายนัก อันนี้จะเป็นแผ่นด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นแผ่นด้านหลัง ตัวนี้เป็นฐานพัก มีลูกกลิ้งมาให้หนึ่ง สอง นี้น่าจะประมาณนี้มั้งครับ อ่า เพลทเอาไว้เป็นฐานล้อ แล้วก็จะมีน็อตน็อตก็หลายไซส์อยู่ เดี๋ยวผมไป test หนึ่ง สอง สาม มีไหม สี่ โอเค น็อตนะครับ จะมีตัวเบอร์นี้ ผมไม่รู้ไซส์นะ เดี๋ยวไปวัดเอาดีกว่า ไซส์นี้นะครับ แล้วก็ไซส์จิ๋วนี้มีเบอร์แปดครับ สิบเจ็ด สิบหก สิบสอง มีประแจที่ต้องใช้นะครับ มีเบอร์แปด เบอร์สิบสอง เบอร์สิบหก เบอร์สิบเจ็ด เท่าที่เคยดูหลายๆคลิปของทางฝรั่งมา ส่วนใหญ่เขาจะประกอบไอตัวกันกระแทกกันก่อน ตรงนี้จะมีไขควงแฉกด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ไขควงแฉกครับเบอร์แปด ก็ไขควงแฉกเบอร์แปดเหมือนกัน กี่ตัวกันกระแทกสีดำหายไปไหนหนึ่งตัว หาแป๊บหนึ่งไปลืมใส่แน่เลย เจอแล้ว ต่อมา ตัวนี้นะครับ จะมีสองชิ้นเป็นตัวเสริมแรงไม่ให้มัน โยกเยก อันนี้ใช้กับน็อตตัวไหนล่ะ เป็นน็อตหมวกหรือเปล่า โอเคเข้าใจว่าเป็นน็อตหมวกนะครับ มีคู่นี้ ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์สิบ เท่าไหร่สิบสอง กับเบอร์สิบหก ไม่ใช่แฮะมีเพิ่ม เดี๋ยวไปวัดตัวนี้ก่อน เป็นเบอร์สิบสอง สองตัวนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมเอา แก๊กมาขัน อะ ยังไง ขอไปเช็คอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว ฝั่งนี้นะครับจะเป็นประแจเบอร์ สิบสี่กับสิบสอง ขันพอตึงๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมากวดกันอีกทีหนึ่ง คราวนี้จุดที่ ยากเพิ่มเติมอีกหน่อยจะเป็นในส่วนของตัว ตัวนี้ตัว roller roller จะเป็นลูกปืนนะครับ อันนี้มันจะหมุนตามกัน เดี๋ยวเวลาที่เราล็อกเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องใช้ประแจจับไว้ทั้งสองข้าง ตัวนี้เช็คไซส์ก่อนว่าเป็นเบอร์ สิบสอง ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัว แผ่นหน้านะครับ แผ่นตัวนี้มาประกบ ผมขอยกตัวขาสีแดงออกก่อน ขอใช้พื้นที่นิดนึง มันจะลงล็อกประมาณนี้ อันนี้เราใช้เบอร์สิบสอง เข้าไป ได้ประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาขันน็อตจุดนี้กันต่อ เบอร์สิบสองกับ เบอร์สิบ หก สิบสี่ เบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่ ขันแน่นไป สนุกไหมครับ โดนไหม อันนี้พอ ฐานแน่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่น็อตคู่นี้กัน ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสอง ทั้งสองด้าน เดี๋ยวผมขอหยิบบล็อกเบอร์สิบสองแป๊บนึงครับ ตอนนี้จะได้ ฐาน แบบนี้แล้วนะครับ มันจะ slope นิดนึงนะ พอประกอบฐานช่วงล่างเสร็จใช่ไหมครับ จะได้ฐาน เอียงนิดหน่อยอย่างนี้ มันเป็นฐาน slope นะเวลาเอาไว้ให้ล้อมันพิง ถัดมา เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบตัวนี้ ก็จะมีน็อตสามตัวนะครับ เอาไว้ยึด เข้าใจว่าจะต้องใช้เป็นน็อตตัวที่ใหญ่สุด น็อตใหญ่สุดจะเป็นเบอร์ สิบเจ็ด สิบหก ขั้นตอนการประกอบตัวฐานล้อนะครับ ถ้ามีคนช่วยสักคนจะดีมากเลยเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้าง เยอะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถทำได้เช่นกัน มาถึงจุดสุดท้ายครับ ตัว roller ด้านบนนี้นะครับ มาถึงจุดสุดท้ายครับ roller ที่อยู่ด้านบน จะมี plate ฉากนะครับ มันจะมีหัวโค้งอันนึง หัวเหลี่ยมอันนึง ผมเข้าใจว่าหัวเหลี่ยมให้ประกอบติดไปกับตัว plate นี้น่าจะเป็นเรื่องของความสวยงาม แล้วเราก็ใส่ roller เข้าไป roller เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นหมุนตามทั้งคู่ มี plate สองอัน ตัวนี้ขัดหลวมๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเอามือดันไว้เพื่อที่จะให้ตัวเพลามันไม่หมุนตาม ขออนุญาตกลับด้านน็อตนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวแนวตั้งนะครับ ให้เอาหกเหลี่ยมตัวนี้ สอดเข้าไป ถอดตัวนี้ก่อน สำหรับตัวเพลทตัวนี้นะครับ จะมีโค้งด้านหนึ่งแล้วก็เหลี่ยมด้านหนึ่งเอาไว้ประกบ เพื่อที่จะจับกับ roller ในแนวตั้ง เราจะใช้น็อตแบนเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไป ก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้น็อต cap ตัวนี้ ใส่ด้านหลัง ส่วนสกรู เอ็ม สิบสอง ผมเอามือดันไว้ด้านนี้ เพื่อที่จะให้เพลาไม่หมุนตาม ด้านบนทำเหมือนกันครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสอง นี่เบอร์อะไร เบอร์สิบสอง ด้านไหนดีถึงจะสะดวก ตอนนี้ก็จะใช้เบอร์ สิบสองขันล็อกนะครับ นี่เป็นเบอร์สิบสี่ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แท่นวางล้อแล้ว เดี๋ยวเราลองเอา ล้อมาตั้งดูกันว่ามันหมุนได้ยังไง อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทวนอีกทีนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีประแจเบอร์แปดนะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบหก เบอร์สิบเจ็ด นะครับ สำหรับการประกอบตัวแท่นล้อตัวนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะกล่องหรือว่าจะมาประกอบอุปกรณ์ตัวไหน เดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว